นบชิดกับคานเลยใช้สายใสยังไงใช้สายใสอ่ะไม่ไม่เกินฤดูกาลนึงก็กรอบหมดแล้วแบบเล็บเหล็กแหนบ
อันนี้
ยี่สิบห้า มิลหรือ หนึ่ง นิ้วตาม ยี่สิบห้า มิลนะครับเตอร์ลูกใหญ่ใหญ่กว่าเดิมคือใหญ่กว่าเดิมของปีที่แล้วของเราเนี่ยประมาณ สอง เท่า แต่ torque มากกว่าเดิม ห้า เท่าอะแดปเตอร์เหล็กคอตันทั้งหมดเลยนะครับนี่ตันตันนี่ตันนี่ตัน
อ๋อไม่คือเราไม่ได้ใช้สาแหลกใช่ไหม
ไม่ใช่ว่ามันดูเวอร์วังนิดนึงนะครับดูเวอร์วังคือเราเราเหนื่อยนะเราประกอบเนี่ยครับสวยงามครับรับพรึบเลยครับตอนนี้ก็แป๊บสแตนเลสนะอย่าบอกว่าผมพ่นสีดำแล้วผมใช้เหล็กนะขาค้ำเพื่อให้ถังแข็งแรงขึ้น
จับมอเตอร์เฮียก็ใช้เหล็กหนาขนาดนี้ทำไมมันเป็นสีไม่เหมือนกันล่ะเฮีย
เราทำแบบน็อกดาวน์แต่ถามว่าถ้าปรับลงตามจริงก็คือเรียงตามน็อตเลย แต่เราทำงี้เพราะเพราะมันจะได้ติดตั้งง่าย ตอนถึงเวลาปุ๊บก็ถอดน็อตนี้ขยับเข้ามาเป็นรูตามรูรูหนึ่งรูสองรูสามนะครับแล้วก็ติดตั้งติดตั้งอ่าสังเกตนะแล้วชุดขาเนี่ย ขากล่อง เราปรับเตี้ยลง แต่ตัวเนี้ยแนบชิดกับคานเลย
เอ้าเฮียไม่ได้ใช้สายใสนี่
เอาจะใช้สายใสยังไงใช้สายใสอ่ะไม่ไม่เกินฤดูกาลนึงก็กรอบหมดแล้ว
อันนี้สายดูดเลยนะท่อดูด
ใช่ร้อยกิโลนะครับ ตามนี้เลยเรามีคลิปนะว่าเราตวงให้ดูแล้วนะครับขาขนาดหนึ่งนิ้ว ชัดเจนนะ ว่าอ้อยเผาหรือว่าคุณเคลียร์ใบอ้อยออกได้นะครับ ก็ใช้สี่ขาขูดอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ไม่เป็นต้องใช้ใบตัด ตัวนี้เราทำเป็นเท้าเลยนะเรียกว่าเล็บแล้วกันเล็บแบบเล็บเหล็กแหนบ หนา ยี่สิบห้า มิลหรือ หนึ่ง นิ้วเต็มๆเลยนะครับดูน็อตครับนี่โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวการดามครับนี่ดามก็ดาม ยี่สิบห้า มิลนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับตอนนี้ไอมอเตอร์ลูกใหญ่ใหญ่กว่าเดิมคือใหญ่กว่าเดิมของปีที่แล้วของเราเนี่ยประมาณสองเท่าสองเท่านะแต่เราไม่ใส่วัตต์เยอะกว่านี้เพราะอะไรเดี๋ยวมันกินเดี๋ยวมันกินแบตเตอรี่
เฮียใส่สองลูกหรือลูกเดียวเนี่ย
ลูกเดียวสิ
เอาไม่ใส่สองลูกเหมือนคนอื่นเหรอ
ต้องคำนวณก่อนว่าการกินแอมป์ของแบตเตอรี่กับของมอเตอร์สัมพันธ์กันไหม
ที่อื่นเขาใส่สองลูกนะเขาบอกแรงไม่พอ
อันนั้นเขาก็ก็มอเตอร์เขาลูกเล็กไง
อ๋อใช่ไหม
แล้วคราวนี้แบตจะมีปัญหาในอนาคตนะ
แบตแบตของรถไถอะเหรอ
ใช่แบตมีปัญหาคือไฟมาไฟมาไม่พอคำนวณแล้วเราเลยบอกโรงงานมอเตอร์ว่าให้ไปเพิ่มค่า
อ๋อ
torque ค่า torque คือค่าแรงบิด
อืม อ๋อไม่ใช่ใส่สองลูกให้มันใหญ่ขึ้นอย่างเดียวไม่ได้ต้องเพิ่ม
ไม่
torque ด้วยใช่ไหม
ใช่เพิ่ม torque วัตต์เยอะขึ้นไหมเราเยอะขึ้นเกือบสองเท่าแต่ไม่ถึงสองเท่านะเราย้ำเลยเพราะอะไรถ้าถึงสองเท่า แอมแบตเขาเรียกแอมของมอเตอร์ ไฟมอเตอร์ไม่สัมพันธ์กับแบตเตอรี่
อ๋อ
คุณต่อมอเตอร์สองสองลูกพร้อมกันผมบอกให้สุดท้ายการขับเคลื่อนก็ไม่ต่างจากแรงเท่าเดิมไม่เพิ่มแรงฉุดกระชากได้แค่ไม่ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าคนไม่รู้เขาจะว่าติดมอสองมอเตอร์จะเพิ่มแรง torque สองเท่าไม่ใช่เพิ่มอย่างมากก็ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าเพราะแรง torque คุณเท่าเดิมคุณแค่ช่วยบางจังหวะ ช่วยบางจังหวะ เพราะงั้นมันไม่ใช่ว่าแรงขึ้นสองเท่าทันที วัดกันเลยมอเตอร์ลูกนี้แรงขึ้นห้าเท่าจริงไหม ดูจังหวะที่ปุ๋ยมันเหนืดมันชื้นๆน่ะ ใช่ไหมที่ที่ใช้ไปสักพักกลางแดดสักพักเที่ยงปุ๋ยเหนืดๆน่ะตัวเนี้ยเกินสองเท่าคือเราการันตีที่ห้าเท่าเลยจากมอเตอร์เดิมเรามอเตอร์สองลูกไม่ได้เพิ่มแรง torque เพิ่มเป็นสองเท่า เพราะมันทำงานพร้อมๆกันมันแค่ช่วย ช่วยตอนที่ติดขัดบ้างก็แบตเตอรี่ถ้าคำนวณไม่ดีวัตต์ มีเขาเรียกวัตต์เกินวัตต์สูงเกินกว่าแบตมีปัญหาแน่นอนครับมอเตอร์เราเนี่ยลูกใหญ่กว่าเดิมเกือบวัตต์ใหญ่กว่าเดิมเกือบสองเท่าเราใช้คำว่าเกือบสองเท่านะเพราะถ้าถึงสองเท่า แบตเตอรี่โทสเตอร์เอาไม่อยู่แต่ torque มากกว่าเดิมห้าเท่าถ้ารองรับมีเขาเรียกเขาเรียกสเปครองรับเลยว่าอันเก่าเราสมมตินะอันเก่าเรา หนึ่งจุดห้าอันใหม่เราหกถึงเจ็ดอย่างเงี้ย torque อ่ะเพิ่มขึ้น
อืม คิดเผื่อรถไถของลูกค้าด้วยไม่ใช่
ใช่ รถไถคุณอ่ะมีตั้งแต่รุ่นแต่รถเล็กยันรถใหญ่ร้อยแรง
อืม
รถใหญ่อ่ะอาจจะไม่มีปัญหาใช่ครับถ้าวัตต์ถ้าใหญ่กว่าเดิมสองเท่าวัตต์
แต่นี่มันแค่รถไม่เกินห้าสิบไง
ก็หมายว่าเราก็เราก็เลย
ใช่ถ้ารถซ้ำสี่ยี่สิบสี่ทำไง
ใช้ด้วยกันได้หมดไงครับตอนนี้นั่นแหละก็ระวังดีแล้วกันว่าที่บอกว่าใช้
มอเตอร์สองลูก
มอเตอร์สองลูก มันกินวัตต์เกินไปหรือเปล่าสอง torque การันตีไม่ได้เพิ่มขึ้นสองเท่าผมยืนยัน แกนเดียวกันหมุนพร้อมกันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นลูกใหญ่ชื้นยังหมุนได้
อันนี้
อ่าเป็นสองขาไปตัดนะครับตัวนี้ สองขาไปตัดนี้ชุดดุมครับนี่แข็งแรงมากเลยเป็นชุดอะแดปเตอร์เหล็กคอตันทั้งหมดเลยนะครับ อ่าตัวนี้ปรับขึ้นได้นะหมายถึงว่าตอนที่ท่านใช้งานเนี่ยท่านควรปรับรอยสูงขึ้นกว่าขาข้างล่างประมาณครับผมจำผิดนะประมาณ สิบถึงสิบห้าเซนนี่แหละเดี๋ยวนี่ตันตันนี่ตันนี่ตัน
อ๋อไม่คือเราไม่ได้ใช้สาแหลกใช่ไหมเห็นเห็นที่อื่นเขาใช้สาแหลก
ไม่ใช่ ไม่ ไม่เราใช้เป็นชุดอะแดปเตอร์เลยเพราะอะไรถามว่าทำไมมันเพิ่มความแข็งแรงมากกว่าข้อแสลกก็คือเหล็กโค้งง่ายน็อตอะครั้งที่เดียวก็จบแหนบเราสามารถถอดเปลี่ยนได้
ใช่
ก็คือท่านสึกปุ๊บท่านไม่ต้องไปเจียไปตัดท่านสั่งตัวนี้มาใหม่เลย
ตัวนี้ก็น็อกดาวน์
ง่ายๆ ถ้าถามว่ามันดูเวอร์วังนิดนึงนะครับดูเวอร์วังคือเราเราเหนื่อยนะเราประกอบเนี่ยครับสวยงามครับรับพืบเลยครับ
ทำไมเฮียต้องมีกลวยแบบนี้เฮียไม่ ไม่แบบเป็นท่อลงมาเลยเหรอเฮียจะสร้างตัวนี้อีกทำไม
คือถามว่าก่อนข้อแรกก่อนนะครับทีนี้เราสามารถติดตั้งแบบล็อกดาวน์ได้ ข้อสองการที่เราปล่อยอย่างเงี้ยทำให้ปากปากปุ๋ยใหญ่ไหมปากปากข้อกว้างกว่าแป๊บตอนนี้แป๊บสแตนเลสนะอย่าบอกว่าผมพ่นสีดำแล้วผมใช้เหล็กนะสแตนเลสเพียงแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆส่วนนี้เราก็เลยพ่นสีดำทั้งหมดตัวนี้คือตัวนี้ขาเป็นเหล็ก
อืม ตรงนี้มีมีฐานด้วย
เพื่อค้ำเพื่อแข็งแรง เราย้ำนะขาค้ำเพื่อให้ถังแข็งแรงขึ้นถังเราไม่ได้บางนะสแตนเลสตัวนี้เกรดเดียวกับที่เราทำ หว่านปุ๋ยห้าร้อยโล
โอ้โหตัวจับมอเตอร์เฮียก็ใช้เหล็กหนาขนาดนี้เลยเหรอ
ก็หนาครับทั้งหนาทั้งดามครับเพื่อไม่ให้มันสั่น
อืมน็อกดาวน์ตัวนี้ก็ถอดได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่
ไม่ได้เชื่อมแบบ กลวยกับถังเลยเนาะ
มาเอาแป๊บยื่นมาอย่างนั้นอ่ะมันมักง่ายเกินถึงเวลาท่านโยกท่านเอาไงท่านเปลี่ยนสายเนี่ยโยกโยกปุ๊บหลุดมาหักทำไง
เอ้า อันนี้ทำไมมันเป็นสีไม่เหมือนกันล่ะเฮีย
เอาเราก็บอกว่าไงตอนเนี้ยโซ่ของเรากรณีถังปุ๋ยจะเปลี่ยนเป็นโซ่ชุบแล้ว
โซ่ชุบเหรอ
ใช่แต่ก็ต่อโซ่นี้เราตั้งใจนะ
ตั้งใจเหรอเนี่ยยังว่าอยู่ทำไมมันลอย
ตั้งใจว่า โซ่ทั่วไปมันเป็นอย่างนี้สีดำๆอย่างนี้
สีแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ดำๆมันๆหน่อยแต่ของเราถ้าโซ่
อันนี้เฮียตั้งใจใช่ไหม
ชุบ ตั้งใจครับ
ให้มันเป็นสีแบบนี้เลย
ใช่ครับผม
ทำไมอ่ะ
ก็ถามว่าให้รู้ว่าเฮ้ย ของคนอื่นน่ะโซ่มันเป็นแค่สีดำๆนี้นะทองเนี่ยทั้งเส้นเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยหมดเลย
นี่ไง ซี ที คือช้างทองโซ่ของเราเลยนะ
ใช่ ดูชัดเลยครับเข้าดูใกล้ๆเลย ง่ายนะครับโซ่ชุบนะ ถังปุ๋ยควรเป็นโซ่ชุบได้แล้วนะครับผมตอนนี้
ไม่ไม่ไม่ใช่นี้นะอันนี้คือไม่ชุบนะลูกค้า
อันนี้เราตั้งใจนะพูดตรงเลยเราตั้งใจเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยมันแตกต่างว่ะ
คือตอนนี้เฮียจะเป็นโซ่โซ่โซ่นี้เลย
ต้องหมดแล้วจริงๆทุกอันเลยตอนนี้ ฝั่งไหนก็ได้เอาดูใกล้ๆฝั่งนี้ก่อน
ทุกอันก็จะ